สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ตรงนี้ เออ นะ อ่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ สวัสดีเหล่านักรบทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ Blossom Tales นะครับ ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปติดต่อกัน ก็เป็นร้อนในนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขี้เกียจครับผม เอาตรงๆเลยแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจครับผมเนี้ยวันนี้เราไปลุยกันต่อ เอ่อ ถ้าเสียงฝนเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าที่บ้านวันนี้ฝนตกนะครับ วันที่อัดเนี่ยฝนตกนะฮะ ถ้าเกิดเข้าต้องขออภัยด้วย ไป ลุยเลย อันนี้ร้อนในผมยังไม่หายดีเนี่ย อ้าว เอ่อ เข้าอย่างไรเอ่ย อ้าว เดี๋ยวนะ มาถึงก็ตันเลยเหรอ เอ่อ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวนะ มันน่าจะธนูใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ้าว ตายละ อืม อ้าว ไม่ <laughs> ทุกคน ผมไม่รู้วิธีเข้าว่ะ ไอ้ถังเนี่ย มัน มันต้องมีอะไรสักอย่าง นั่นไง อ๋อ ได้สิครับ ได้สิครับ หรือให้เคลียร์อันนี้ก่อนกันนะ ฮะ มาเลย อ่า นี่ไง สุดครับ อันไหนก็เคลียร์แล้ว เอาให้หมดไปเลย โอ้ย เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน ไม่ใช่ เหรียญ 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 อ๋อ เงิน เงินทั้งนั้นเลย มันเป็นของเราทั้งนั้นเลย นะทุกคนครับ ผมรู้สึกว่าคาใจกับไอ้นั่นน่ะ ผมอยากไปเอานั้นก่อนมากเลย เดี๋ยวนะ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวว่าค่อยแล้วกัน ถึงแม้มันอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เราไปลุยกันเลย อุ้ย อ่า โหดแล้วเรา ไม่ได้แฮะ ผมต้องใช้ ผมต้องใช้ระเบิด เพื่อทำลาย เพื่อทำลาย โอ้โห โอ้ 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 เฮ้ย มัน มันโหด ถลายลื่น โอ้ย โอ้ นี่ไงโอ้ยไม่ได้ เฮ้ยมันน่าจะมีไอเทมกันลื่นน้ำจากน้ำแข็งพวกนี้นะผมว่า หรือผม หาไม่เจอเองวะ ขี้เกียจเดินอ่ะมันไกลมากเลย อ่าตรงข้างในมีนะครับ โอ้ลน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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง ระเบิด ไม่โดน ไม่โดนไม่ไม่โดน โอ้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 อย่าอย่า อย่า ไม่โดนได้อย่างไรกัน โอ้สมองผมสี่สิบเก้าอันละแลกได้สองชุดอะบอกเลย อ้าวล็อกอุ้ยอุ้ย โอ้โหของใหม่อีกแล้ว โอ้ยมีนี่อีก โอ้ยังไงวะเนี่ย สู้ยากละสู้ยากสู้อ้าว อ้าวที่เราตายเลยเหรอ โอ้ตกใจเล็กน้อยตกใจเล็กน้อย นี่ไง โอ้ย เกิดเยอะ เกิด มันเกิดเยอะเกิน ตีตีโอ้มันเก่งจังวะ หรือผมควรจะเอาโล่ออก ไม่ได้ต้องมีโล่ นะเพื่อป้องกัน ยาผมมีสามขวดเดี๋ยว ไม่เป็นไร อ้าวมันเกิดใหม่ เกิดใหม่ เกิดใหม่ก็ฆ่าใหม่ดีครับ อ๋อขอยาหน่อยจะตาย อืม ปึ๊บ เออ พูดถึงเรื่องลงคลิปแล้ว ช่องก็ไม่มีคนดูยิ่งจะลงคลิปน้อยอีก ไม่ได้นะฮะผมต้องขยันกว่านี้ละ เพื่อตัวเองจะขี้เกียจเกินไปละ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบหลบหลบ หลบอ่าจริงเราเล่นแบบดีๆก็ได้นะฮะ โอ้โหห้องสี่ห้องด้วยกัน นี่ก่อนเลย อะไรเอ่ย อะไรมา เฮ้ยทำไมมันเกิดเรื่อยๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจผม มา มา โอ้ยจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ กินก่อน กินก่อน เอ่อ นี่มา ระเบิดก่อนสิ โอ้ยมัน โอ พี เหรอฮะ โอ พี โอ พี นักเหรอ เดี๋ยวนะ นี่คือเข้ามาไม่มีเลยเหรอเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มันต้องมีสักอย่างสิ โอ้โห ไม่มีอะไรจริงด้วย แสดงว่า สี่ห้อง ต้องมีหนึ่งห้องนะฮะ ที่มีของ ผมคิดว่างั้นนะ อ่า ของหัวใจ ไม่ได้ ห้องนี้ล่ะ อ้าว ล็อกด้วย นั่นไง โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โห มันแรง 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 มันแรงฮะ มันแรง โอ้ย นี่ไง เฮ้ย มันพลังเองขี้โกง พลังเองขี้โกงนะเนี่ย เออ ยิงทะลุเสามาเฉยเลย โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับยาหนึ่งขวดที่ดีเยี่ยม ขอยาสวย เออ สองช็อตไปดิ อ่า แบบนี้ค่อยเคลียร์ง่ายหน่อย อ่า ยังไงวะเนี่ย จึ๊บ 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 ไม่ใช่ โห กดสลับคีย์หมดเลย นั่นไง อะไรเอ่ย โอ้โห ตัวนี้เลยเหรอ โอ้ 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 เดี๋ยว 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 มา มาดิครับ มา ฟาด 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 โอ้ ฝน ฝนตกหนักขึ้นด้วย อ๋อ ไม่ได้ยินเลย แหม เปิด เปิด โอ้โห เงิน ไม่เอากุญแจสิครับเพื่อน กิฟมีอ่ะกุญแจ จะได้ออกออกออก ถ้ามีกุญแจก็สามารถไปต่อได้ยังไงล่ะ ไป ต่อ ไป ไปต่อได้ ไปต่อได้ นี่ นี่ไม่ดอกหัวใจบ้างหรือ ไม่เอาแล้วสมองเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้ว เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ถือขึ้นมาล่ะเพื่อน นี่ไง เหลือห้องไหนไม่ได้ไปวะ ห้องขวานะฮะ ห้องนี้ห้องสุดท้าย ต้องกุญแจแล้ว จังหวะนี้มีเพียงแค่กุญแจเท่านั้น ที่ฆ่า โอ้โห แล้วมาสู้กับตัวอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ย เวียง โยน ลงมาลงมา เวียงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เวียง โยน โยน โดนไปหนึ่งช็อตเออตาย โอ้เดินเดินเดินยากเดินยาก นี่กุญแจ ต้องได้แล้วล่ะครับถ้าไม่ได้กุญแจก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้ว เออดีนะตัวเมื่อกี้ฆ่าง่ายนิดนึง นี่ไง เจอ เจอเจอโยนสองช็อตเข้าไป เปิด ไปครับ วันนี้เราจะถึงบอสรองหรือเปล่านั้นเรามาดูกัน เอ่อขึ้นมาตรงนี้ เอออะไรอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า ก็ฆ่าได้นี่ หรือมัน หรือมันอะไร เฮ้ย มันเอาเรื่องอยู่นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงระเบิดไปกินสิ อ๋อ ต้องมาตรงนี้อยู่ดี ต้องต้องมาอยู่ดีคิดว่าไม่ต้องมาซะแล้ว เอ้ยไม่ใช่ โอ้ เกม อย่าทำแบบนี้สิครับ อ้าวหัวใจเต็ม สบายใจหน่อย กัน เอ้ยเดี๋ยวมันไม่มี มันไม่มีที่ โอ้โห ด่าน ชักจะ advance ขึ้นเรื่อยๆ <coughs> อืม ไปทางขวานะฮะ ตรงยาวตรงยาว อย่าขวางทาง เดี๋ยวไปไม่ได้เอ้ยอย่า อย่าขวางอย่า อย่า ไม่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 เล่นไม่เล่น เออ ไม่งั้นเดี๋ยวล่วงลงไปเดินขึ้นมาใหม่ไม่เอานะ อันนี้ เอ่อ อันนี้ อันนี้ อ๋อ ต้องใช้ไฟ แล้วยังไงล่ะครับ โอ้โห ดูห้องดิทุกคน โคตรเยอะ อะ เอ่อ ยังไงวะเนี่ย ข้างล่างล็อกอยู่ อุ้ยอุ้ย อ๋อ ตรงนี้มีไฟ งั้นก็แสดงว่าต้อง ยิงไปฝั่งนู้นก่อน อ่ะ ติด แล้วก็ ยังไงวะเนี่ย เอ่อ น่าจะต้องไปฝั่งนู้นก่อน เฮ้ย เดี๋ยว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  อ่า ต้องเดินแบบนี้ เดินในจุดที่ไม่ลื่น ยิง อ่า เอา มาดิครับ มา โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ นี่ไงฟัน โอ้ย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  ระยะตีมไกลกว่านี้ไม่ได้หรือไงวะเนี่ย ฮะ มันไกลกว่านี้ไม่ได้หรือไง มันสั้น สั้นเกินไป สั้นเกินไป อันนี้คืออะไร อะไรเอ่ย อ่า ดันได้ใช่ไหม โอ้ อ๋อ อันนี้น่าจะอันเริ่มใหม่ถูกไหม โอเค มา ได้เวลา puzzle เอ่อ ยังไงก่อนดีวะเนี่ย อันนี้ลง ลง แล้วก็ ขึ้น ดัน ขึ้น ดันฝั่งนี้ อ๋อ ต้องเอาอันนี้ ขึ้นก่อนแล้วก็ เอ่อ ยังไงวะเนี่ย อ่า อันนี้ขึ้น ขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ แล้วก็ ก็จะได้หนึ่งอัน ทีนี้เนี่ย อีกหนึ่งอันครับ อีกหนึ่งอัน อืม ไม่ใช่ ผิด เอาใหม่ ไม่ถูก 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 อ่า อันนี้ขึ้น ลง ดันอย่างนี้ ดันอย่างนี้ ดัน อ่า แล้วมันจะให้อันที่เหลือมาทำไม ในเมื่อมันไม่ได้ใช้ โอ้ มันทำมันหลอกนี่หว่า เฮ้ย ถูกปะวะ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้วล่ะ ไม่ได้ ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน บอกเลย พัซเซิลแค่นี้เหรอฮะ ทำได้ค่าไม่ได้หรอก แล้วก็นี่ไง มันไป ไปต่อครับ เหยียบให้หมด โอ้ย โอ้โห โอ้โห ซอมบี้ ฟาดให้หมด เฮ้ย รอยแตกแล้ว รอยแตกแล้วใช่หรือไม่ นี่ ขอเป็นของดีๆ ยังใช่ดีอยู่นะ แล้วหัวใจอีกสักดวงได้ไหม หัวใจอีกสักดวง ขอบคุณครับ เฮ้ย เกิดใหม่ เกิดใหม่เฉย โอ้ นี่ถังเยอะ ถังเยอะ ไม่เอาแล้วเงินน่ะ อ๋อฮะลงตรงนู้นได้ แต่เดี๋ยวทาง นั่นไง ว่าแล้วมันต้องมีอะไรบางอย่าง มาขัดขวางเรา มาขัดขวางเรา ไม่ทัน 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ไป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  นี่ โอ้โห ต้องใช้หลายอย่างจริงฮะ เกมนี้ ยิง เปิดข้างล่าง แล้ว ลงไปเลยได้ไหม ลงไปเลยได้ด้วย แล้วก็เข้าด้านด้านละเข้าเข้าเข้าโอ้โห เกือบ อู้ ห้องทางยาวเลย แฮะ โอ้ เอ้ย งี้ว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย เอ้ย จุก โดยการ bunny hop bunny hop เอ้ย เอาว่ะ แผนนี้ใช้ได้ เออ ดีเว้ย เออ อ้าว อ้าว โอ้โห โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เราจังหวะเราจังหวะ มาอ้าว หักเฉยหักหัก หัก หักโอ้ย เฮ้ยมันมันกวนตีนมันกวนตีนเหรอ มันมันมันอะไรยังไงฮะ ยังไง มาดิครับมาดิครับ มาดิครับเออ โอ้ฉันเลือดหมดเลย โอ้ด้วยนะประเด็นคือห้องอยู่ทางขวาแต่ไม่ไม่ต้องมาทางซ้าย เอาอีกแล้วเหรอ ดันนี้ puzzle เยอะจริงๆ เฮ้ยเอาว่ะทุกคน รอบเดียวผ่าน อ่าฮะ เฮ้ยอยู่ดีก็ทำอยู่ดีก็เก่งอยู่ดีก็เก่งกาจขึ้นมา อ้ออ้อ นี่นี่ไง นี่นี่ฟันฟัน ฟัน โอ้ โอ้อ้าว เฮ้ยไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่าเลือดเหลือสี่แล้วทีเนี้ย โยนแล้วอ้าวแล้วที่ผมจะไปยังไงอย่าบอกนะว่า อ้าวไม่ได้เหรอ เอ้ย อ๋อหรือว่า เดี๋ยวนะ ไม่ได้ไม่ได้มันคือมาเปิดไว้เฉย เพื่อที่จะเข้าไปเอาจากอีกฝั่งได้ ถูกไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ อ๋อตรงนี้มีทาง โอ้จบแล้วตาฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 อะไรอะไรอะไร อู้ อู้เกือบตาย เอาของก่อนเอาของก่อน อ่าฮ่าฮ่าฮ่าขอเป็น กุญแจก็ก็ก็ดีนะยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีฮะ ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวห้องเมื่อกี้มันมีทางขวาครับทุกคน แต่ก่อนอื่นทางขวานั้น โอ้โนโฮ ได้ดิครับ ได้ดิครับ ถ้าจะเอาอย่างนี้นะ ถ้าจะเอาอย่างนี้นะ ถ้าจะเอาอย่างนี้แล้วก็นะ เฮ้ยไป เอ๊ะเปลี่ยนเลย อะไรเอ่ย โอ้ เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปสอง เสร็จไปสาม แหมห้านี่มันแจ่มจริงโอ้ยได้ยาว่ะ ได้ยาทำไงครับแต่ก็กินก่อนเลย เดี๋ยวตาย เราจะไม่ประมาทนะ เฮ้ยมันเกิดใหม่ แต่ไม่เป็นไร เอ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้โหอันนี้ไม่ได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 ้ โอ้อะไร ยังไง ไหน เฮ้ยโทษครับ ในสุดเราก็ถึง อ้าวแล้วตรงนี้มันมีประตูอ่ะผมผมต้องไปก่อนหรือเปล่านี่ หรือว่า มัน อ่ะหรือว่ามันต้องผ่านห้องนี้ก่อน เอาว่ะทุกคน พร้อมไหมครับสำหรับ part นี้ ไปลุย ไหนดูซิ เฮ้ย ไอ้ worm หนอนหน้ามันกบเลย ในที่สุด อะหนอน อาหารเนื้อสดๆสำหรับฉัน ขอให้ฉันได้ลิ้มลองหน่อยสิ ว่า ศพที่แช่แข็งน่ะมันเป็นยังไง ได้ดิ เฮ้ย ได้ดิครับ นะ เออเอาเป็นอันนี้ดีกว่า โอ้ย นี่ไงเอาไปหนึ่งช็อต เอาไปหนึ่งช็อต ไอ้โอ้ยลืมลืมลืมอยู่ที่เดิมไม่ได้ นี่เองอ่ะ ออนถ้าเจอท่านี้เข้าไป ถ้าเจอถ้าเฮ้ยมีโดดด้วย เฮ้ยท่าใหม่ move ใหม่ move ใหม่ move set อ่ะไม่ได้ โอ้มันต้องตีตอนจะตกพื้นด้วยอ่ะ โอ้แล้วหยุดอยู่อยู่ที่เดิมไม่ได้ด้วยอยู่ที่เดิมไม่ได้ด้วย มาดิครับ ขึ้นมา ขึ้นมาเฮ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เหลืองแล้วเหลือง เหลืองอ้าว โดดมาโดดมาอ่ะไม่ได้ โดดมาโดดมาหมุนหมุนไม่ได้ หมุน เอา โอ้มัน มันมัน มันมันกวนตีน เออมันมันกวนตีนเหรอ มันกวนตีนเฮ้ยแดงแล้วแดงแล้วแดงแล้วแล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวมันจะตายผมก็จะตายด้วย แต่ผมจะไม่ ตะเฮ้ยมันมันโดด มา โดดมา โดดมาโดดมา อะไรอะไร ไอเนื้อสดอะไรเนื้อสดอะไรฮะ เฮ้ย เอ่ออะไรเนี่ยคาถา จะทำให้ อะไรเนี่ยเราจะจะ ซัมมอนไฟอะไรเอ่ย หุยของใหม่ครับทุกคน เอาละ ได้ของใหม่แล้วจบไปกับครึ่งคลิปวันนี้ จะโอ้โหดูที่ต่อไปที่เราต้องไป นู่นฮะ รับรู้นะครับ ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้เราเคลียร์บอสไปได้หนึ่งตัวไม่ใช่บอสฮะเป็นเป็นอ่า mini boss นะครับของแต่ละ dungeon นั่นเองนะครับก็ที่ที่ที่คุยไว้นะครับว่าจะทำสอง part ต่อต่อหนึ่ง dungeon เนาะแล้วก็หนึ่ง part สำหรับการเดินทางนั้นวันนี้ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบกด dislike ไว้นะครับแล้วเจอกัน